คนเราใจร้อน
อืม
เดี๋ยวนี้นวัตกรรมต้องขอบคุณเราเลยได้ผลิตเซวาอัลต้าเมลาช็อตเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่เอาป้องกันฝ้ากับกันแดดมาอยู่รวมกันแล้วมันเป็นผงกรอกปากพี่
ก็คืออันนี้
เซวาอัลต้าเมลาช็อตเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คนไทยที่ยังต้องอยู่กับแดด
อืม
แน่นอนที่สุดการอยู่กับแดดต้องเกิดฝ้าแล้วการเกิดฝ้าเราก็ต้องใช้ครีมกันแดด
ค่ะ
ครับ
ใช่
แต่วันเนี้ยทาอย่างเดียวหนิงว่ามันก็ดีนะแต่ถ้าจะให้ปังแล้วสวยเร็วอ่ะ
อืมนี่ทานเลย
ก็คือตัวนี้ใช่ก็คือเป็นกรอกปาก
อ๋อ
ก็คือเอาง่ายๆมันเป็นนวัตกรรมใหม่คุณจะออกแดดคุณจะเจอแสงอย่างเงี้ย
เลย ใช่
ครับ
วันนี้ขี้เกียจทากันแดดกันใช่ไหม
เนี่ย
อ่า
ใช่นี่ตัวนี้เลย
ตัวนี้แหละมันจะไปบล็อกกันแดดมันเหมือนฟิล์ม
อ๋อ
ใช
อ๋อ
กินปุ๊บ่มันจะเป็นฟิล์มบล็อกกันแดดให้กับคุณ
โอเค
อ๋อที่เมื่อกี้หนิงแบบแกะแล้วหนิงก็บอกอ๋ออ๋อโอ
ที่หนิงแก่แล้วกินใช่เพราะ
อ่าฮะ
เคอืมอืมค่ะ
ว่าเวลาอย่างเราทำงานต่อให้เราไม่เจอแดดเราเจอไฟ
อืมอืม อ่า แสงอย่างนี้อยู่
เรานั่งไถฟีดโทรศัพท์
ค่ะ
อ่า
แสงรังสี UV รังสีสีฟ้ามันทำให้เราเกิดฝ้า
อืมอืมอืม ค่ะค่ะ
ครับ
ถูกป่ะมันก็คือใช้ตัวเนี้ยควบคู่กับการที่เราทาบนใบหน้า
อืม
โอเค
บำรุงข้างในมันไปเลย
แล้วตัวเนี้ยเป็นบำรุงข้างในคือเราทาภายนอกอันนี้คือบำรุงภายใน
โอ
โอ้โห
้
แล้วคราวนี้ความสวยความปังอ่ะมันจะบังเกิดขึ้นมันเห็นผลจริงๆคือถ้า
อืม
ไวขึ้น
ไม่เห็นผลจริงๆอ่ะหนิงไม่กล้าที่จะมาพูดว่า
อืม
อืม
ของอะไรที่เป็นของกิน
อ่าอ่าใช่ใช่
มันต้องปลอดภัยมากกว่าของทา
ค่ะ
อืมถูก
100%
นำส่วนผสมจากทั่วโลก
จากทั่วโลกเลยไม่
อืม
อืม
ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอเมริกาญี่ปุ่นแล้วอีกตัวหนึ่งที่เด่นมากๆนะในเรื่องของฝ้าไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
Pycnogenol นะยังเอาตัวมะเขือเทศสีขาว
ครับ
อ๋อ
อ๋อมะเขือเทศที่เป็นสีขาวๆ
ซึ่งมันเป็น ใช่ซึ่งมะเขือเทศสีขาวมันเป็นสายพันธุ์ที่ทำให้ไม่เกิดสี
อ๋
อ๋อ
แล้วเป็นของ
อ
เหรอ
ธรรมชาติเอามาใส่เพื่อลดเม็ดสีผิวใน
ครับ
ไม่เคยกินเคยเอาแต่ทา
ชีวิตไม่เคยมีไฮยาลูโรนิกที่กินได้
ที่กินได้
มีแต่ทา
แต่ตัวนี้เป็นไฮยาลูโรนิกธรรมชาติที่กินได้จาก
อ
โอ้โห
ื
white mushroom jelly ซึ่ง
ม
อ๋อ
สารสกัดทั้งหมดมันช่วยทั้งเรื่องฝ้าแล้วเรื่องแดด
อ๋อสาร
อืม
คือหนิงบอกเลยว่าถ้าใครใช้เซวาแล้วบอกว่าเห็นผลจากเรื่องแอมพูโสมดำแล้วตัวนี้นะมันตอบโจทย์ทั้งฝ้าแล้วแดดอ่ะคือ
อืม อ๋อ
จบบททีเดียวซองเดียวแล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอก
แน่นอน
พี่โสมเกาหลีเพราะโสมเกาหลีมันเน้นในเรื่องของการไหลเวียนเลือดไงพอเลือดเราดีหน้าเราก็เด็กด้วย
อ่า
อืม
หนิงว่ากล่องเดียวก็รู้เรื่อง
อ
รู้เรื่อง
แล้วยิ่งถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้เซวาแล้วใช้เซวาโสมดำ
ืม
คู่กัน
อยู่ด้วยนะคู่กันนะหนิงว่ากล่องเดียวก็รู้เรื่อง
อ่า
อ่า
ฉีกแล้วก็กรอกเข้าปากเลย
กรอกเข้าปากก็ได้เลย
กรอกเข้าปากได้เลยหรือถ้าบางคนบอกว่าฉันอยากจะไปผสมน้ำไปเทใส่กาแฟแทนสารให้ความหวานได้หมดเหมือน
อ่า ได้หมด อ่า อ่
ก็ได้หมดเลยอ๋
กันใช่
า
แต่
นี่
อ
วันนี้ชายเป็น
นะฮะ
เป็นช็อตนี่มันซึมซับได้เลยถูกไหม
แล้ว
ใช่
มันดูดซึมใช้งานได้เลย
ใช่ ใช่และอร่อยมากพี่น็อตเดี๋ยวพี่
ถูกต้อง
เออ
น็อต ปิดรายการพี่น็อตลองชิม